อ้าผู้หลาพุ่นผู้สาวมาเล่นน้ำคุณ อีหลาอีหลาชื่อว่าจั่งใดก่อนลูก ฮะ
ฮะ
อีหลาชื่อว่าจังไหน
ก้อนจอก
ชื่อว่ากันตอง อืมอีหลามาเล่นกับแก่นคูนบ่
เหนื่อยก็ยังด้วย
เล่นกับแก่นคูน อืมแก่นคูนสวัสดีครับลูก สวัสดีครับมีผู้สาวมาเล่นน้ำหอดบ้านเลย แก่นคูนมักบ่มักผู้สาวบ่ ฮะ ฮะ อย่าเล่นเกือบอย่าเล่นรองเท้า เอ้คุณมักผู้สาวอยู่บ่ หืม บ่มักอ๋อคือบ่มัก อีหล่ามักมักผู้บ่าวอยู่ลูก ฮะวันนี้เด้อ มาหน้าถามลงมาทางหน้าสิถาม อีหล่าอีหล่าฮักมักแก่นคูนอยู่บ่ลูก
มัก
มัก อืมเป็นหยังคือมักแก่นคูน
มัก มักอยู่
ฮะ เป็นหยังคือมัก หืม
มากกว่าเป็นแฟนละ
เป็นแฟนล่ะ โอ้ เกณฑ์คุณไปเป็นแฟนอันการตองมือเหิงแต่มือเหิงลูก
ลูกเขียดสามารถสอบมานี่ได้บ่อันนี้
จอมยัง
ที่ที่ ที่บางทีมันบ่ไปมันบ่ไป
หืม
ที่บางทีมันบ่ไป
มันเป็นหยังคือบ่ไปมันเฟือดบ่
มันบ่ไป
มันเฟือดบ่มันเป็นหยัง
ที่แรกมันบ่ไป
ไปใส่คุณคุณมานี่พ่อถามก่อนนี่
คือ มันดังตึดตึดตึด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ็ดลุงเฮ็ดให้
มันดังตึด ตึดตึด
ยี่หล่าการตองร้องเพลงเป็นบ่ หืม ร้องเพลงเป็นบ่ การตอง
นะเดี๋ยวไปลองดูก่อน
มานี่เด้อมานี่นายถามเด้อ ร้องเพลงเป็นบ่
ไอ้ไอ้
ฮะ เวลาเมื่อนี้แกคุณเวลาเมื่อนี้มาร้องเพลงให้การตองเต้นเลยเด้อให้ผู้สาวเต้นเลยเด้อเอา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  นั่น
อะไรใหญ่
เอานอนลงเอานอนลงไม่สิลมเอานอนลง มาหันมา ไหนมายืนนี่ร้องเพลงนี่ เวลาการตอง เต้นเด้อแกนคุณสิร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงให้เต้นอีหลาเต้นเด้อ เต้นเป็นบ่ เต้นเป็นเอาเอานี่ว่างไว้ก่อนเอาถุงว่างไว้ก่อน
ว่างดู ขนม
เลยหางเครื่องแม่พุ่นน่ะคือเต้นมืออ่อนแต่ว่า
เธอได้กินนี่ให้ดาสูงพอดีเลย
หืม
เธอปักนี่ให้ดาสูงพอดี
อืมอ่ะ
งูในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกงูยืดใจ บ่ให้เจ้ารา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อล่ะ แพงกว่าเด้อตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พาเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าก็ดังกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกันใจทนเอา ตัวแบบเท่ๆยินดีกับเขา หน้าที่เป็นเก่าเคารพเจ้า
การตองหมุนลูกหมุนหมุน
จากใจ
เอ้ย <coughs>
จบแบบเท่ๆอย่างหวังเงินแม่ความมักสองเฮา ยินดีน้ำกับเขา ผู้เจ้าเอาสาวลงลุม ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้ยินในซุ่ม ตัวแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ มันอายสิคุมหัวใจ สำใด
เอ้ย
ถุงอันนั้นปิวไปแล้ว
หางเคียง ถุงยังปิว
ถุงขนม
เดี๋ยวพอพอซื้อให้ไหมพอซื้อให้ไหม
ปิ้วปิ้วปิ้วไปแล้ว
โอ้ตัดผมใหม่คือรอเถอะวะ
เราบอกว่าเอาช่องรอดิ
เวลาว่างได้บอกบอกสร้างมาจังได
เอาช่องรอ
เอาส่งรอ นี่บอกส่งรอเป็นส่งนี่บอกส่งรอ
นี่เด้นี่ช่องรอ
<laughs> เอาไปใส่ละหางเครื่องมานี่ท่านได้เพลงท่านได้จบอยู่ไหมลูก ท่านได้จบอยู่ไหม เอา อะไรมา
เมื่อเจ้าสิไป ก็พ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใจกันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีกับเขา หน้าที่เป็นเก่าเคารพเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆยังออกงานเวความเหมาะส งเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผู้แขนสองเธอ ดีใจน้ำเด้อให้ยินให้ซุ่มตัวแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิคุมหัวใจ ทำได้ ผู้แขนสองเธอ ดีใจน้ำเด้อให้ยินให้ซุ่มตัวแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิคุม หัวใจ ทำได้
เด้ยยังมานี่พ่อจะถามมานี่ อืมพ่อจะถาม เวลามีความรู้สึกจั่งใดผู้สาวมาเล่นนำ หืม มีความรู้สึกจังใดผู้สาวมาเล่นนำ ฮะ ได้ยินบ่
ครับ
เวลามีความรู้สึกจังใดผู้สาวมาเล่นนำ
ไม่รู้สึกจังไงครับ
บ่รู้สึกจังใดบ่ครับ อืมบ่อย่าอายบ่อย่าอายผู้สาวบ่คุณ น้องมาแล้วเห็นบ่พุ่นน่ะผู้สาวมาแล้วไปเอาน้องขึ้นมา
ไอ้นี่ ถามมาเลย มาเอาคืน
เอาเอาเอา เอาขึ้นได้บ่จับ
เอามานี่ เอามันครับเดี๋ยวตรงนี้ เอาครับมันกระโดดขึ้นไป
ขึ้นได้บ่เนาะบ่ได้นะ
เกือบเกือบเกือบถึงกี่คนแล้วอุ้ย เอ้ยแล้ว เอ้ยแล้วอุ้ย
ขึ้นได้บ่เนาะบ่ได้เนาะ เอาน้องขึ้นเอาเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดน้องสิขึ้นได้เอา เปลี่ยนได้บ่ลูก ไปแค่นุ้ยแค่นุ้ยไปเอาน้องขึ้น ซอยกันคุณได้ด้วย นะมา มาเอาเอา เอาน้องขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
อืม
พอแล้วปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยมานี่มานี่
วิธีการคืนคือแบบนี้ก็
ยืนยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณ
วิธีการคืนคือแบบนี้
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนยืนไม่
จับตรงนี้ก่อน แล้วก็
ไม่ ยืนอยู่ตรงนี้เด้อ
แล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บ
เออ
เอาไปจังมาเนี่ย
แล้วก็ขึ้นแบบนี้ก็ได้เลย
เอาตัว
ขึ้นได้ละขึ้นได้
แต่อย่างไรก็คือเอาขึ้นได้นะเอ้ยหนัก
ฮะ
พ่อพ่อพ่อ
หนักเป็นบ้าเอ้ยฉันเจอลูกแก้ว
หาลูกแก้วเล็กจังเลย ไม่เท่ากับลูกแก้วใหญ่ๆ ใหญ่ๆต้องเท่านี้
เป็นไงลูกไปยังขี้ดินบ่ หืม
พอขันแล้วเสียไปเนี่ย
ยี่หลับไปยังเมื่อกี้นี่เปียกขนม
เมื่อกี้
เปียกขนมบ่ เอาเอาเอา <laughs> โอ้เมื่อกี้ล่ม อืมมันนี่มันนี่ได้มาหน้าถามข้าวหนึ่งมันนี่แอมมันนี่
หายแล้วเสียบเห็นเนี้ย
หืม
หายแล้วเสียบเห็นเนี้ย
มาสิเดาด้านหน้าสิซื้อขนมให้กินอีกอัน เวลาเป็นยังไงก็อัน เป็นยังคือมักแก่นคูนก็ อืม
เห็นเจ้ากินคุณรวมหมดเลยอยากเล่นมากินคุณ
โอ้เหรียญน้ำแกงคูนก็เลยมา อ่าอ่าหางเครื่องหางเครื่องหางเครื่อง <laughs> เฮ้ยก็เต้นดีแต่ว่าพวกน่ะ โยกเอวพร้อมได้ไหมล่ะ การตองไหมหางเครื่องกันไหม
นี่แหละอยู่เกี่ยวว่าเปลี่ยน
<laughs> ลงหา
หัว งางอนถึงหูมากอดว่าเจ้ามีผัว ปากจิตปากใจฮักจนเมามัว บ่อยากถอนตัวคือสิบ่ทัน
อ่ะเต้น
ผู้สาวมีผัว ดูเบิ่งมุมใดก็สวยราวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเลื่อยจังจันส่งสายตามา